พี่พรเนี่ยเป็นพี่สาวคนหนึ่งนะคะที่เรารู้จักกันเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ แต่ในวันที่รู้จักกันนั้นเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะคะเพราะพี่พรก็สุขภาพแย่มากนะคะ แล้วก็มีหนี้ติดลบด้วยนะ
พี่พรนะคะเป็นบุคคลที่ Amazing มากคนหนึ่งเลยค่ะที่ทำเพื่อทีมงานนะคะทำเพื่อทุกคนทำเพื่อช่วยเหลือคนค่ะคือพี่พรเนี่ยเริ่มต้นจากติดลบก็จริงแต่ในอนาคตนะคะคือผู้หญิงคนนี้ค่ะปาล์มรับประกันได้เลยค่ะว่ายอดขายขึ้นสู่หมื่นล้านแน่นอนค่ะ
พี่พรเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการผ่านธุรกิจมาเยอะ แล้วก็สามารถให้คำตอบในสิ่งที่เราเจออุปสรรคนะคะ ให้ก้าวผ่านอะไรที่ไปในอีก step หนึ่งของนักธุรกิจอะค่ะ ก็เป็นเหมือนพี่สาวที่เป็นผู้แนะนำที่ดีอะค่ะคนหนึ่งค่ะ
พี่พอเจ้าของแบรนด์นะครับเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาจาก Zero to Hero อย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณต้องการเรียนรู้วิถีชีวิต แล้วก็วิธีการในการที่จะทำยังไงให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ผมขอแนะนำให้คุณมาตามพี่พอเลยครับ
ค่ะสำหรับความประทับใจในตัวพี่พรนะคะก็พี่พรเป็นหัวหน้าทีมนะคะที่มีน้ำใจนะคะแล้วก็รักในแบรนด์ของตัวเองมากๆนะคะทุ่มเทนะคะคือสิ่งที่เรามองเห็นก็คือความใส่ใจกับลูกทีมทุกท่านนะคะที่พี่พรไม่เคยทิ้งนะคะก็ตรงนี้แหละค่ะก็คือเป็นความประทับใจอันดับต้นๆนะคะที่เลือกแบรนด์นพเก้าอะค่ะเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่พร้อมที่จะส่งออกไปทั่วโลก
ครับก็ประทับใจในตัวพี่พรมากๆนะครับ แล้วก็เคารพรักเหมือนพี่สาวคนหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะ มาร่วมงานในวันนี้นะครับให้ได้ ก็ขอบคุณ นพเก้าไทยแลนด์นะครับที่ให้โอกาสได้มาในวันนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่พรจากงานครั้งนี้พี่พรอยากจะบอกทุกคนว่า พี่พรเคยรู้สึกอะค่ะว่า วันที่เราล้มอะค่ะ วันที่พี่พรไม่เหลืออะไรเลยอะ วันที่ผู้หญิงคนหนึ่งหมดตัว จากผู้หญิงที่เหลือเปอร์เซ็นต์รอดแค่สามเปอร์เซ็นต์จริงๆที่แทบไม่รู้เลยว่าจะได้เลี้ยงลูกต่อหรือเปล่า แต่มายืนได้อย่างสง่างามวันนี้ค่ะ มันคุ้มมาก มันคุ้มมากค่ะที่จะเอาชีวิตหนึ่งชีวิตเนี้ยค่ะ ช่วยเหลือผู้คนต่อไป ด้วยหัวใจจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พรชนิตาแดงวิชัยนะคะ เจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ วันนี้พี่พรได้จัดงานนะคะ เป็นงานสัมมนานะคะ งานสัมมนานักธุรกิจออนไลน์สายบุญ ซึ่งยังไม่เคยมีที่ไหนจัดมาก่อนนะคะ เพราะว่าพี่พรมองว่าเราเป็นนักขายออนไลน์นะคะ เราต้องคืนอะไรกลับสู่สังคม แล้วงานนี้นะคะ พี่พรได้เชิญเพชรเม็ดงามนะคะ ของธุรกิจออนไลน์หลากหลายสาขานะคะ หลากหลายแขนง เพื่อมาให้ความรู้แบบจริงๆ และแบบฟรีๆกันจริงๆในงานนี้นะคะ แล้วทุกคนในงานนะคะ มีความสุขสนุกสนานและได้ความรู้และได้บุญกันครบถ้วนทั่วหน้านะคะ งานวันนี้นะคะ เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วพี่พรหวังว่านะคะ อีกไม่นานงานบุญนี้จะเกิดขึ้นอีกนะคะ ฝากทุกคนรอติดตามนะคะ